สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ ในคลิปนี้เนาะแม่เพนจะมานำเสนอแนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกแปด ของอาจารย์ไสวให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เลขติดสามตัวมาแล้วนะคะ จะมีตัวใดเน่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วของอาจารย์ไสวเลขติดสามตัวบนล่าง หลุดนะคะ ตัวสำหรับสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่ามาที่สามหลักร้อยนะคะ มาที่สามหลักร้อยเนาะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งงวดนี้กันต่อ แต่ว่าแม่เพ็ญจะมาทวนคืนของตาปากน้ำโพนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้แต่ตองงวดมาแล้วนะคะ ทวนคืนของตาปากน้ำโพก่อนว่ารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปด ตาให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปด กับหนึ่งนะคะ วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดกับหนึ่งชุดสามตัวบนตาให้มาแปดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปดแปดเพิ่นคือให้เลขเบิ้ลเนาะงวดนี้สิบ่เบิ้ลบ่ลาวคือเบิ้ลทุกมื้อแท้เนาะ ลาวช่วงนี้เบิ้ลทุกมื้อนะคะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้แม่เพ็ญว่าจะรูดเบิ้ลบ่พี่ประหัสว่าบ่มีเบิ้ลดอกว่าซั่นบ่มีเบิ้ลดอกว่าซั่นแม่เพ็ญก็เลยบ่รูดจ้อยแม่เพ็ญซื้อเพิ่นแม่เพ็ญซื้อแต่โตที่มักก็คือสามสามกับเอ่อซื้อของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะก็คือแปดแปดกับห้าห้านะคะถ้าว่าพี่พะพี่พหัสบ่มาเว้าว่าบ่มีเลขเบิ้ลแม่เพ็ญจะรูดเบิ้ลเลยเมื่อคืนนี้ได้แต่ว่าพี่พหัสเพิ่นว่าบ่มีแม่เพ็ญก็เลยบ่รูดจ้อยนะคะ เอฟ ซี นี่แหละเนาะแม่ริวเพิ่นบอกว่าแม่เพ็ญถ้าแม่เพ็ญจะซื้อหวยตัวไหนต้องมั่นใจตัวเองถ้าตัวเองชอบตัวไหนให้ซื้ออย่าไปเชื่อความคนอื่นแม่นอีหลีเนาะค่ะเนาะแม่ริวเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกอัน ทักอันทางพี่อ่านั่นมาเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ ไล่แม่เพ็ญแม่เพิ่นถามอายุแม่เพ็ญไปนะคะเพิ่นก็คิดให้ว่า แม่เพ็ญต้องมั่นใจเจ้าของเชื่อเจ้าของนะคะคือแต่กี้เนาะแม่เพ็ญบ่เคยเก็งเลขจักเทื่อ แม่เพ็ญซื้อตามดวงเจ้าของถูกตลอดนะคะแต่ว่าช่วงนี้มาซื้อเก็งใส่เลขสูตรเลขแต่ละสำนักและแต่ละอาจารย์มันก็เลยผิดพลาดไปหมดนะคะ ก็เลยหลุดบ่อยมากค่ะบัดนี้แม่เพ็ญก็สิเอาตามดวงเจ้าของนั่นแหละเนาะมักตัวใดจะซื้อตัวนั้นจะดับก็อย่าจะบ่ดับก็อย่าเนาะแม่เพ็ญ มักตัวใดแม่เพ็ญจะซื้อแต่ตัวนั้นลองเบิ่งบัดนี้ จะบ่เทียบใส่เลขสูตรนะคะมันมาตัวใดในใจมันคิดออกตัวใดจะซื้อแต่ตัวนั้นล่ะเนาะ อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ เอฟ ซี แม่ริวเพิ่นว่าถ้าแม่เพนชอบเลขตัวไหนให้ซื้อตัวนั้น คนอื่นพูดยังไงอย่าไปเชื่อนะคะ เพิ่นว่าเนาะ กะแม่นความเพิ่นอีหลีค่ะ สองงวดแล้วค่ะ งวดนั้นกะพี่ประหัสเพิ่นก็ว่าจั่งใด แม่เพนก็บ่ซื้อจ้อยก็ออกจ้อยนะคะ เฮ้ย ขัดดวงกันอีหลีเลย <laughs> อ่ะ ได้แล้วเนาะของตาปากน้ำโพ ตาให้วิ่งรูดแปดกับหนึ่งบนล่าง ชุดสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดแปดชุดสองตัวบนล่างมีแปดแปดหนึ่งแปดแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งออกลาวเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเว้ยเมื่อคืนนี้ไม่คันไม่เพ้นรูดเบิ้ลไม่เพ้นก็ได้ค่าขนมน้องคำแพงแล้วล่ะบ่ให้รูดเสียเงินจอย อ่ะมาต่อที่ของเขาฝากมาสำหรับรัฐบาลไทยของเขาฝากมานะคะ วิ่งลูดบนล่างมาแปดกับเก้านะคะ ชุดสามตัวบนมีเก้า แปด หกแล้วก็แปด เก้า เจ็ดชุดสองตัวบนล่างมีเก้า หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเขาฝากมานะคะ ก็ของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาก็ตรงกันที่แปดนะคะสำหรับตัววิ่งตัวลูดนะคะ เอฟ ซี ตัววิ่งตัวลูดของเขาฝากมากับตาปากน้ำโพตรงกันที่แปดนะคะ ได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่ของพ่อเกลียงวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ ผู้ใดมักวิ่งล่างของพ่อเกลียงเอาไปวิ่งได้เลย วันนี้งวดนี้พ่อเด่นมาให้เลยนะคะ วิ่งล่างเด่นที่สี่รองห้านะคะ งวดที่แล้วเด่นที่ศูนย์รองเก้านะคะ มาที่ศูนย์ล่างเนาะ อ่าตัวประกบหลักสิบเพิ่นก็ถูกนะคะ ให้มีเป็นชุดรองนะคะ เพิ่นให้ชุดศูนย์ห้าศูนย์หกเป็นชุดรองเนาะ งวดนี้ให้มา อ่าวิ่งรูดเด่นล่างนะคะสี่รองห้าหลักสิบล่างมีสี่กับห้าหลักหน่วยล่างมีหนึ่ง สอง สามแต่ว่า เอฟ ซี ต้องกลับไว้เด้อนะคะ ถึงจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบก็ช่างนะคะ กลับไว้น้อยๆนะคะ เพราะว่า มันบ่แน่นอนนะคะว่ามันจะมาตรงหรือจะมาตกกลับนะคะ ต้องกลับไว้บ้างน้อยๆเนาะเอาตัวตรงหนักๆแต่ว่าตัวกลับเอาเบาๆนะคะถ้าว่าผู้ใดมักตามสูตรของพ่อเกลียงอันนี้เนาะ ส่วน ตัวจับคู่งวดนี้เนาะเพิ่นจะจับเต็มชุดให้เลย สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม งวดนี้พ่อเน้นให้ที่ สี่หนึ่ง กับ สี่สาม นะคะ เอฟ ซี สี่หนึ่ง กับ สี่สาม ค่ะงวดนี้ล่างอย่างเดียวเนาะ งวดที่แล้วก็หกคู่แบบนี้เนาะ ก็ให้มาเป็น ศูนย์ งวดที่แล้ว แม่เพ่นเอาใบเก่าออกไปแล้วเนาะค่ะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ของพ่อเกลียงงวดก่อนเด่นยังก็ก็เข้าตัวเด่นนะคะ วิ่งลูดเข้าตัวเด่น งวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่น งวดนี้ก็เข้าตัวเด่นนะคะ ตัววิ่งตัวลูด เอฟ ซี ทั้งช่องมีตัววิ่งตัวดีดีเด็ดเด็ดตัวเดียวมาจับใส่เลยนะคะ จังบ่ได้จังบ่อ่าอหย่างก็เสียทุนหลายนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอของพ่อเกลียงนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดของพ่อเกลียงล่างอย่างเดียว รอชุดบนนะคะ รอชุดบนของพ่อเกลียงว่าจะมาวันไหน มาแล้วแม่เพนจะรีบลงคลิปให้ทันทีเลยเนาะเผื่อว่า เอฟ ซี ทั้งช่องจะได้ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ เอฟ ซี ทั้งช่องมักบอ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ผู้ใดมักตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแม่เพนด้วยแม่เพนก็จะหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แต่ว่าแม่เพนมักตัวนี้นะคะ มักสี่หนึ่งค่ะเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าแม่เพนมักตัวนี้สี่หนึ่งค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเกลียงมาค่ะมาแล้วสำหรับเลขติดของอาจารย์ไสวงวดนี้มาที่เลขติดสามตัวเนาะซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยงวดที่แล้วหลุดนะคะ หลังจากเข้ามาปีหกแปดหลุดสองงวดนี้แล้วนะคะ ปีหกแปดหลุดสองงวดนี้นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่ามีจักงวดแล้วแต่ว่าหลุดแค่สองงวดนะคะโอ้ยงวดที่แล้วบ่แม่นงวดนี้นะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะนี่ค่ะห้าสี่สามแต่ว่าไม่เพ่นกับว่าบุรุษนะเพราะว่าสามมาหลักร้อยนะคะเนาะหลุดแค่อยู่ในชุดสองตัวเฉยๆแต่ว่ามาหลักร้อยอยู่เนาะอ่าสำหรับงวดนี้วิ่งลูดเจ็ดแปดเก้านะคะเลขติดบ่แม่นวิ่งลูดนะคะเลขติดบนล่างมาเจ็ดแปดเก้าเนาะก็จับที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าอันนี้เป็นเลขเต็มสูตรของอาจารย์ไสวเนาะมีหนึ่งสองสามมาจับใส่เจ็ดแปดเก้านะคะเล่นได้ทั้งบนและล่างนะคะของอาจารย์ไสวเลขติดสามตัวมาเจ็ดแปดเก้านะคะอาจารย์จับคู่ใช้ใส่เลขเด่นของเพิ่นก็จะมีหนึ่งสองสามก็จะจับคู่เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดกับสามเก้าค่ะอ่ามาแคปหน้าจอของพ่อเกลียงแล้วก็ของอาจารย์ไสวถ้าว่าผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดเนาะเพราะว่าของอาจารย์ไสวได้ทั้งบนทั้งล่างส่วนของพ่อเกลียงสูตรล่างอย่างเดียวนะคะแคปหน้าจอเด้อจ้ะอ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ได้รางวัลใหญ่ๆนะคะโชคหมันเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ